ก็สวัสดีด้วยเลยกันนะครับ ผมเบิร์ดเบสิกนะฮะ วันนี้ก็เปลี่ยนมุมนิดหน่อยนะฮะพอดีมี <laughs> สมาชิกส่งขาตั้งกล้องมาให้นะขอบพระคุณนะฮะขอบพระคุณนะฮะ อ่ะ วันนี้เราจะมาคุยในเรื่องหนึ่งนะครับที่สมาชิกได้ plan เข้ามาว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญจุดหนึ่งนะครับก็คือในเรื่องของการที่ฝึกสเกลแล้วฝึกในเรื่องของขั้นคู่แล้วฝึกได้อะไร ฝึกได้ในเรื่องของเสียงที่มันข้ามไป เสียงที่มันข้ามคำว่าคู่ก็คือมันมี2ตัว ทุกทีเราไล่สเกล D major นะฮะ คราวนี้ เวลาฝึกขั้นคู่ มันจะเอาตัว D ที่ผมแนะนำนะครับก็คือเอาตัว D เข้าหาโน้ตทุกตัว เห็นไหมฮะให้เราจับเสียง ให้เราฝึกแกะเพลงมันคือการฝึกแกะเพลงชนิดหนึ่งเลยนะครับแต่ว่าคราวนี้ว่า จะให้ครอบคลุมเลยคือต้องใช้ในเรื่องของเสียงต่ำด้วยก็เลยผมก็เลยแนะนำให้ อยู่ในสเกล D ที่มี ตัวโน้ตอยู่เรมีฟาฟา sharp ซอนลา แล้วก็ไล่กลับ มา C sharp B A G F sharp แล้วก็ไล่ G A D แค่นี้นะครับในการฝึกที่ผมจะแนะนำในครั้งนี้นะครับ อ่ะพอเสร็จปุ๊บ เราฝึกยังไงเราฝึกเอาโน้ตตัวที่หนึ่งอ่ะเราพยายามไม่คุยเรื่องของตัว D ตัวอะไรนะครับผมจะบอกให้ตัวที่หนึ่งอ่ะ เข้าหาโน้ตทุกตัว ทุกตำแหน่งที่เราฝึก พอเราได้ฝึกปุ๊บเนี่ยคราวนี้เราจะเริ่มจับ เราลองใช้กับเพลงนะครับ อ่ะ การใช้กับเพลงเราต้องรู้ก่อนว่าตัวโน้ตคอร์ดแรกที่มันอยู่ ในเพลงนั้นมันคือเพลงอะไรถ้าเราได้ตัวแรกปุ๊บเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะบอกว่าเวลาผมจับ หาโน้ตตัวแรกของเพลงอ่ะผมทำยังไงนะครับเดี๋ยวว่า เรามาฝึกในเรื่องของขั้นคู่ก่อนในการฟังว่าลักษณะคอร์ดมันเดินเข้าไปหาคอร์ดตัวใด แล้วสมมุติว่า มันมาอย่างนี้ และไอ้ตัวนี้ตัวต่อไปอ่ะตัวที่1ไปหาตัวที่2ตัวที่2ไปหาตัวที่3จะเป็นยังไงต่อให้ฟังจากระดับเสียง ตัวต่ำ หรือสูงกว่านะครับ อย่างนี้ ประมาณนี้นะครับในการฝึกนะครับพอเราเสร็จปุ๊บ เราก็จะมาคุยในเรื่องของการที่เอาโน้ตทุกตัวเข้าหาตัวดีครับ แค่นี้เองนะฝึกมันก็เป็นการ ฝึกนิ้วไปด้วย ไล่ออกมาปุ๊บไล่ก็สามารถเป็นลูกหนึ่งที่ใช้ในการฝึก นิ้วนางนิ้วก้อยได้นะครับ โอเคนะฮะ เหมือนกับที่ผมใช้ในกลุ่มของการเรียนนะครับ จะมีตัวอย่างอย่างนี้นะครับเป็นตัวดี เห็นไหมเป็นตัวดี เห็นไหมฮะ มันอยู่แค่ตรงนี้ถ้าเราจำเสียงได้ ลักษณะของเสียงที่มันวิ่งหาเป็นขั้นคู่นี่คือการฝึกขั้นคู่ ลองอันต่อมา เห็นไหมฮะ ตัวแรก กับตัวที่สอง อะไรมันตัวแรกจะไปต่ำหรือไปสูง เห็นไหมฮะ ถ้ามันไปต่ำปุ๊บแสดงว่ามันต้องอยู่ในสายที่มัน สูงขึ้น พวกสายสี่เงี้ย หรือถอยหลังไปถอยหลังก็คือไปด้านนี้ เห็นไหมฮะ แต่ถ้ามันถึง เนี่ยแสดงว่ามันมีได้อย่างเดียวคือลงล่างกับเข้าใน ก็คงจะไม่เล่นอย่างนี้กันนะฮะ แล้ว เวลาการฝึก ขั้นคู่ก็ตอนที่ผมฝึกผมก็ฝึกตัวนี้อยู่เยอะเหมือนกัน ประมาณนี้นะครับเป็นการแนะนำในเรื่องของการ ฝึก สเกลแล้วก็ฝึกการฟังเสียงขั้นคู่ถ้างั้นแล้วเวลาเราฟังเพลงสมมติผมยกตัวอย่างเพลงอะไร เพลงนี้ ผมฟังอยู่พอดีเลย ฟังเบสนะฮะ ตึงตึงตึงเนี่ยอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นอย่างนี้ไปได้เห็นไหมครับถ้าเราจับใจความได้เราก็สามารถเริ่มแกะเพลงได้ เห็นไหมฮะ พอเราได้ตัวนี้ปุ๊บเราก็ move เอา move ในฝึกที่เราฝึกนี่แหละครับข้อสำคัญของการฝึกสเกลว่าสเกลมันคือกติกาสำหรับผมนะครับมันคือกติกาของเพลงนี้ แต่อาจจะออกนอกกติกาไปนิดหน่อยแต่กลับมาได้อะไรอย่างนี้นะครับ โอเคครับสำหรับคำถามนะครับในเรื่องของการฝึก เสียงในการฟังเสียงที่จะกระโดดไปเสียง1เสียง2เสียง3เป็นยังไงนะครับในเรื่องของการแกะเพลงอยู่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาคุยในเรื่องของตัว เจอเพลงแรก เอ้ยไม่ใช่เจอเปิดเพลงปุ๊บเนี่ย แล้วมันเราจะทำยังไงเราจะเอาคอร์ดแรกได้ยังไง เดี๋ยวมารอติดตามกันนะครับโอเคครับขอบพระคุณมากๆครับ